ว้ายสวัสดีค่ะป้าน้อง
แหมหน่อง ตั้งแต่ย้ายไปอยู่กรุงเทพเนี่ยหายหน้าหายตาไปเลยนะ ไม่แวะมาหากันบ้างเลย
ก็อยากมาเหมือนกัน แต่ลูกฉันไม่ว่างพามาเลยนะสิ
เออ แล้วไอซ์กับอุ้มล่ะเป็นยังไงบ้าง คงเรียนจบและทำงานกันแล้วใช่ไหม
ใช่จ้าลูกฉันเรียนจบเกียรตินิยม ได้งานบริษัทใหญ่ ตำแหน่งดีเงินเดือนสูงทั้งคู่
มีหน้าล่ะป้าหน่องเนี่ยดูสวยออร่าราศีคุณนายจับสุดๆ
แล้วหน่องจะมาอยู่ที่นี่กี่วันล่ะ
ก็คงอยู่ไปเรื่อยๆนั่นแหละ
เอ้าทำไมล่ะ ไม่กลับไปแล้วเหรอ หรือว่าอยู่กรุงเทพมันไม่ดี
ก็ดีทุกอย่างนะ แต่ติดอยู่เรื่องเดียวคือฉันเหงา ก็เลยอยากจะย้ายกลับมาอยู่บ้านเราดีกว่า
ดีแล้ว กลับมาอยู่บ้านเรานี่แหละ อย่างน้อยก็ได้เจอเพื่อนเจอคนคุ้นเคย ได้ออกมาเม้าท์มอยกันบ้าง
เออว่าแต่ป้าหน่องเนี่ยจะกลับมาขายของเหมือนเดิมไหมอะคะ
ไม่แล้วล่ะจ้าลูกส่งเงินให้ใช้ ไม่ต้องลำบากเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
ตาย เธอนี่มันวาสนาดีจริง ๆ เลยนะ อยู่บ้านเฉยๆก็มีเงินใช้ น่าอิจฉาจังเลยนะ
ฉันกลับก่อนนะ
มะเดื่อว่าลูกของหน่องเงินเดือนเยอะจริงไหม อย่างนี้พวกเขาก็รวยนะสิ
น่าจะเยอะพอตัวอยู่นะป้าดูจากทองที่ป้าหน่องใส่มาสิเต็มตัวเลย
อ้าวหน่อง วันนี้กินอะไรดี
ฉันเอาส้มตำปูปลาร้าแล้วก็ลาบหมูกลับบ้านนะ
ได้จ้ะ เขาไปนั่งรอข้างในได้เลยนะ เดี๋ยวฉันรีบทำให้เลย ได้แล้วจ้า
100พอดีนะจ๊ะ
ขอบใจจ้า จะว่าไปเนี่ยมะเดื่อก็พูดถูกนะ เธอยิ่งดูก็ยิ่งออร่าคุณนายจับ
แหม อย่าสิมาเดือมันก็พูดเอาใจฉันไปแบบนั้นแหละ
อย่างมะเดื่อมันพูดเอาใจ แต่ฉันนะพูดจริงนะ ทำยังไงนะ ฉันถึงจะวาสนาดีอย่างเธอบ้าง เสียดายลูกเต้าฉันก็ไม่มี ขาขายก็ลำบากลำบาก ทำงานหนักไปคนเดียวไปวันๆ
โถแตน ถ้ามีอะไรลำบากก็บอกฉันได้นะ เผื่อฉันจะช่วยได้บ้าง
ดีนะที่ฉันมีเพื่อนอย่างเธอ อย่างน้อยตอนฉันลำบากเธอก็ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ
อยากให้ฉันช่วยอะไรล่ะ
เออ คือว่าช่วงนี้ร้านฉันขายไม่ค่อยดี ฉันขอยืมสัก20,000มาหมุนในร้านก่อนได้ไหม
โอ้โห เงินเป็นหมื่นๆมันไม่ใช่น้อยๆเลยนะแตน
เอาถ้าฉันไม่รู้ว่าเธอรวยฉันก็ไม่กล้าขอยืมหรอก หรือว่าเรื่องลูกเงินเดือนสูงคือเรื่องโม้
ไอ้เงินอ่ะฉันมีนะไม่ได้โม้
ถ้ารวยจริงอ่ะเงินแค่เนี้ยช่วยเพื่อนไม่ได้หรอ นะ
อ่ะฉันให้ยืมก็ได้แต่จะเอาเท่าไหร่ก็บอกส่งเลขบัญชีมาในแชทนะเดี๋ยวฉันโอนให้
ได้ขอบใจมากนะน้อง
โอ้ยวันนี้อารมณ์ดีอะไรคะป้า มีอะไรให้อารมณ์ดีเหรอ
ก็ฉันมีเงินจ่ายหนี้ค่าหวยแล้วนะสิ แล้วยังเหลือซื้อเพิ่มงวดหน้าด้วยนะ
ไปรวยที่ไหนมาคะเนี่ย วันก่อนยังบ่นว่าไม่มีตังค์อยู่เลย
ก็จากหนองนะสิ นางรวยจริงนะเนี่ย ขนาดฉันยืมตั้ง20,000ยังให้ได้เลย
ว้า จริงเหรอป้า
จริงสิ ไม่เชื่อแกก็ลองดู
งั้นหนูต้องขอลองไปพิสูจน์หน่อยดีกว่า ว่าจะรวยจริงแค่ไหน พอดีว่า น้องหนูมันโทรมาขอค่าเทอมแล้วหนูไม่มีให้ ป้าหน่องพอจะมีให้หนูยืม ส่งให้น้องเรียนก่อนได้ไหมคะ
ป้าก็อยากช่วยนะแต่เงินตั้ง30,000น่ะมันเยอะเกินไป
ป้าหน่องไม่มีให้ยืม หนูพอจะเข้าใจค่ะ ลูกป้าคงส่งเงินมาให้ไม่เยอะใช่ไหมคะ หนูว่าถ้ารวยไม่จริงอ่ะ ทีหลังก็ไม่ต้องอวดรวยก็ได้นะคะ
เดี๋ยวเมื่อเดือก็ส่งจำนวนเงินกับเลขที่บัญชีมาทางแชทแล้วกันเดี๋ยวป้าโอนให้
ป้าหน่องนี่สวย รวย แล้วก็ใจดีจริงๆด้วย หนูพิมพ์เลยค่ะ หนูพิมพ์ส่งไปให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ จริงนะพวกแก ฉันได้มาตั้ง30,000นะ
เฮ้ย แล้วทำไมแกได้มากกว่าฉันล่ะ
ก็ช่วยไม่ได้นี่ป้ายืมแค่นั้นเอง
งั้นฉันไปยืมเพิ่มบ้างดีกว่า เออ น้องชายแป้งกำลังจะแต่งงานนี่ ส่งการ์ดเชิญไปให้ยายหน่องสิ
เออปิมแกกำลังจะรวมเงินบริจาคนี่ ชวนป้าหน่องมาร่วมบุญสิ อาจจะได้เจ้าภาพใหญ่ก็ได้นะ
สวัสดีค่ะป้าหน่อง พอดีน้องชายหนูจะแต่งงานอาทิตย์หน้านะคะ อยากจะเชิญป้าหน่องไปร่วมงานด้วย นี่ซองนะคะ
จ้ะ อืมแล้วน้องชายแป้งคนไหนล่ะจ๊ะ
หานไงคะ เมื่อก่อนยังตามหนูไปซื้อของร้านป้าอยู่เลยจำกันไม่ได้ซะแล้ว
อ๋อใช่คุณขึ้นมาแล้วขอบคุณมากนะที่ส่งการ์ดเชิญมาให้ป้า
น้องหนูเคารพป้าหน่องเหมือนญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งเลย ยังไงก็ต้องชวนป้าหน่องไปอยู่แล้วค่ะ
ญาติผู้ใหญ่ที่เคารพขนาดนี้ ป้าหน่องจะใส่ซองให้สักเท่าไหร่นะ
แหมคงใส่ให้ไม่น้อยหรอกมั้งหน่องไส้อย่าง
ป้าหน่องสนใจร่วมทำบุญกับหนูไหมคะ ตอนนี้หนูกำลังรวมเงินบริจาคให้โรงเรียนที่ขาดแคลนอยู่
ได้สิจ๊ะ
ดีใจแทนเด็กๆจังเลยอ่ะป้าหน่องต้องบริจาคเยอะแน่ๆ
อ๋อ แน่อยู่แล้ว
สาธุอนุโมทนาบุญด้วยนะคะป้าหน่อง พวกเราปรบมือให้ป้าหน่องเร็ว
ทั้งรวยทั้งใจดีสุดยอดมากเลยครับป้าหน่อง
ฮัลโหลค่ะแม่
อุ้มโอนเงินมาให้แม่หน่อยได้ไหม
เงินหมดอีกแล้วเหรอคะ
ใช่เดี๋ยวนี้ของมันขึ้นราคาซื้อนิดซื้อหน่อยเงินก็หมดแล้ว
แต่เดือนนี้แม่ขอเพิ่มเป็นหมื่นแล้วนะคะ แม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรใช่ไหม
โอ้ยไม่มีหรอกจ้า แม่ก็ซื้อนู่นซื้อนี่ของแม่ไปเรื่อย
โอเคค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวหนูโอนให้นะคะ
ขอบใจนะลูก
เดี๋ยวนะ นี่แม่ก็โทรไปขอเงินพี่เหมือนกันเหรอ
อืมใช่เห็นบอกว่าเงินไม่พอใช้อ่ะพี่ก็คิดว่าอุ้มมีปัญหาก็เลยไม่ได้โอนให้แม่
เปล่านะพี่ อุ้มก็โอนให้ทุกเดือน เราสองคนส่งเงินให้แม่ใช้ตั้งเยอะ ทำไมยังไม่พอใช้อีกอะ
งั้นเสาร์นี้เราลองไปหาแม่กันไหม
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเราไปกินก๋วยเตี๋ยวหน้าซอยกันไหม
อ้าวไอ้อุ้ม
สวัสดีครับพี่แป้งพี่ปิม
สวัสดีค่ะ
เป็นไงกันบ้าง สบายดีไหม
พวกผมสบายดีครับแล้วพวกพี่ล่ะ
พวกพี่สบายดีจ้ะ ว่าแต่พวกเราไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะ
ได้ข่าวว่าได้งานบริษัทใหญ่เงินเดือนเยอะใช่ไหม มีหน้าล่ะป้าหน่องถึงรวย มีเงินให้คนอื่นยืมอ่ะ
ฮะ เอาเงินให้คนอื่นยืม
อ้าวไอ้อุ้ม จะมาทำไมไม่บอกแม่ก่อนล่ะ
ก็กะจะมาเซอร์ไพรส์ไงคะ ไม่คิดว่าจะโดนเซอร์ไพรส์กลับ
พวกผมโอนเงินให้แม่ตั้งเท่าไหร่ทำไมต้องมาต้มมาม่ากินแบบนี้ด้วยล่ะ แม่เอาเงินไปให้คนอื่นยืมจนหมดนี่เรื่องจริงใช่ไหม
แล้วแม่เขายืมไปเท่าไหร่
อืม ก็
โห นี่แม่เขายืมเยอะขนาดนี้ได้ไงอะ
เพื่อนแม่เขาเดือดร้อนแม่ก็อยากช่วย
แม่จะใช้เงินยังไงพวกผมไม่เคยว่านะครับแต่ให้คนอื่นยืมเงินจนตัวเองไม่เหลือแบบนี้ผมไม่โอเค พี่ว่านะก็ปล่อยให้แม่ใช้เงินแบบเดิมไม่ได้แล้ว
แล้วเราจะเอายังไงกันดีอะพี่
งั้นเดี๋ยวลองใช้วิธีพี่แล้วกัน
ซื้ออะไรกันมาเยอะแยะอะลูก
ก็ของที่จะให้แม่เอาทำกับข้าวกินทั้งอาทิตย์ไงคะ
หืม จะซื้อมาทำไมเดี๋ยวแม่ซื้อเองก็ได้
พวกผมคุยกันแล้วนะว่าจะไม่ได้ให้เงินแม่เหมือนเดิม
เดี๋ยวพวกเราจะซื้อของมาตุนให้แม่ แล้วก็จะกลับมาเยี่ยมแม่ทุกอาทิตย์นะคะ
เงินรายเดือนพวกผมก็จะให้น้อยลงไม่โอนเพิ่มให้แล้วด้วยแม่ต้องบริหารเงินดีๆนะครับ
เดี๋ยวนี่แม่นะเงินแค่นี้จะงกกับแม่ด้วยเหรอ
พวกเราไม่ได้งกค่ะ แต่ถ้าให้เป็นเงินน่ะ ให้ไปเท่าไหร่แม่ก็เอาให้คนอื่นยืมหมด ไม่ได้เก็บไว้ใช้เอง
คนอื่นเขาหวังพึ่งเราไงเห็นว่าเรามีเงินก็เลยมาขอความช่วยเหลือถ้าแม่ไม่มีให้จะทำยังไง
แม่จะไปแคร์ทำไมล่ะแม่ไม่ยอมให้คนอื่นลำบากแต่แม่ยอมให้ลูกตัวเองลำบากทำงานหนักแบบนี้นะ
พวกหนูทำงานเอาเงินมาให้แม่ เพราะอยากให้แม่สบาย แต่ถ้าแม่ไม่ได้ใช้เอง พวกหนูจะลำบากทำงานให้เหนื่อยทำไมล่ะคะ
น้องจ๊ะ พอจะมีให้ฉันยืมเพิ่มสัก2,000ไหม
หนูขอยืมด้วยนะคะ
จะยืมเพิ่มของเก่าคืนหรือยัง
ก็ฉันยังไม่มี ถ้ามีฉันก็คืนให้ไปแล้ว
คืนของเก่าให้หมดก่อนฉันถึงยอมให้ยืมใหม่
แหมถ้าทางแบบนี้แสดงว่าเงินหมดแล้วล่ะสิ
เห็นลูกอุตส่าห์มาหา คิดว่าจะได้เงินเพิ่ม รวยจริงหรือเปล่าคะเนี่ย
รวยไม่รวยแล้วยังไงแต่ฉันก็มีเงินให้พวกเธอยืมแล้วกัน คิดแล้วตลกเนอะก่อนหน้านี้ฉันแคร์พวกเธอทำไมก็ไม่รู้ ไร้สาระมาก เห็นใจดีเข้าหน่อยก็ยืมไม่รู้จักพอคืนมาได้แล้ว
ก็คนบอกไม่มีจะเอาที่ไหนมาคืนล่ะ
รอให้ฉันรวยก่อนนะหรือมาคืน
จะไม่คืนดีๆใช่ไหม ยังดีนะที่ฉันไม่โง่ให้พวกเธอยืมเปล่าๆฉันมีหลักฐานทั้งแชทและสลิปเงินโอน ฉันให้ยืมนะจ๊ะไม่ได้ทำทานแจกเงินใครเห็นใจดีเข้าหน่อยแหมก็เอากันใหญ่เลย ถ้ายังไม่ยอมคืนกัน ฉันจะเอาเงินที่ว่าฉันรวยนี่แหละไปจ้างทนายฟ้องพวกเธอให้หมด จ่ายเงินให้ทนายดีกว่าเอาเงินให้พวกแกยืม
ได้ เดี๋ยวฉันจะหามาคืนแล้วกัน
เดี๋ยวฉันจะรีบหามาคืนให้นะ
อย่าดีแต่พูดสแกนจ่ายมาเลยจ้ะ และเงินที่เหลือก็เอามาคืนให้ครบด้วยนะ แม่ขอโทษด้วยนะลูก แม่ไม่น่ายอมให้คนอื่นยืมเงินขนาดนั้นเลย
ไม่เป็นไรครับแม่
เดี๋ยวถ้าเขาคืนมากันหมดแล้วแม่จะโอนให้ลูกนะ
แม่เก็บไว้เถอะเงินพวกนั้นอ่ะพวกเราตั้งใจให้อยู่แล้ว
พอมาคิดดูแล้ว จริงๆพวกเราก็ทำแต่งานส่งเงินให้แม่อย่างเดียว มันก็ไม่ถูกเหมือนกันเนาะ
พวกผมขอโทษนะครับที่ทำให้แม่เหงา แม่กลับไปอยู่กรุงเทพกับพวกผมไหม
เดี๋ยวพวกเราจะแบ่งเวลาให้แม่บ้าง ออกไปเที่ยวออกไปกินข้าวดีไหมคะ
ขอบใจมากนะลูกนี่แหละคือสิ่งที่แม่ต้องการที่สุดมันไม่ใช่เงินพวกนั้น แต่ก่อนกลับอ่ะแม่ขออยู่ทวงเงินให้ครบก่อนนะแล้วแม่จะรีบตามไป
<laughs>